AI สร้างรายได้แบบ Passive Income ทำครั้งเดียวขาย 2 ตลาดไปดูค่ะ อันดับแรกไปสร้างสินค้ากันค่ะ เข้าไปที่ Midjourney ค่ะ ใช้คำสั่ง prompt นะคะ สั่งให้เขาวาดรูปประมาณพวกเวกเตอร์หรือสติกเกอร์ประมาณนี้ค่ะ ในขั้นตอนการสร้างก็อยู่ที่เราเลยนะคะ ว่าเราจะชอบการสร้างงานประเภทไหนค่ะ แล้วแต่จินตนาการของเราเลยนะคะ จากตัวอย่างของครูนิต้าครูนิต้าใช้ภาพวาดสีน้ำมันรูปไอศครีมแบบนี้นะคะ อย่าลืม upscale ภาพให้ใหญ่พร้อมใช้งานได้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็เข้าไปที่ Canva ค่ะ ไปปรับแต่งรูปภาพของเราให้เหลือเพียงแค่รูปเดียวนะคะ อันนี้ได้เป็นรูปไอศครีมมา4รูป ตัดให้เหลือรูปเดียวค่ะ และเราก็ทำให้background โปร่งใสนะคะ และดาวน์โหลดเป็นไฟล์ PNG ค่ะ แค่นี้เราก็ได้ไฟล์ภาพพร้อมไปขายในตลาดต่างๆ แล้วค่ะ ตลาดแรกเป็นตลาด Adobe Stock ค่ะ ลิงก์เว็บไซต์ตามที่ขึ้นให้เลยนะคะ สมัครสมาชิกในฐานะผู้ขายให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราก็มาอัปโหลดรูปที่เราทำเอาไว้ลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็แจ้งรายละเอียดนะคะ หมวดหมู่ keyword ให้เรียบร้อย พร้อมขายเลยค่ะ เพียงเท่านี้สินค้าของเราก็พร้อมขายในเว็บไซต์แรกนะคะ นี่ค่ะตัวอย่าง จากนั้นตลาดที่ 2 ค่ะ Mili Canvas ค่ะ ตัวนี้ก็สามารถให้เราไปลงขายได้นะคะ ฟรีๆเลยค่ะ ไปสมัครสมาชิกง่ายมากๆ แล้วก็นำภาพของเราอัปโหลดลงไปขายได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ว่าชิ้นงานชิ้นเดียวเราสามารถนำไปลงขายได้ถึง 2 ตลาดค่ะ และที่แน่ๆ มันเป็น passive income แล้วก็ทำได้ง่ายใครก็ทำได้ค่ะ สนใจเรียนรู้การใช้ AI ในการสร้างรายได้ ติดต่อไปได้ทุกช่องทางของครูนิต้านะคะ